สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธมลวรรณ จันทศาสตร์ อยู่ชั้นป หนึ่ง มาจากโรงเรียนวัดบางปรัง วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง บ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังหนึ่งอยู่ในป่า เป็นบ้านหลังเล็กๆ มีคนอาศัยกันสามคน มีพ่อ แม่ น้อง พ่อ มีอา เสียทำนา ส่วนแม่ทำงานเก็บไข่ไก่แล้วทำไปวันลูกมีหน้าที่เรียนแล้ว วันอยู่ช่วยแม่กับไข่ไก่และทำงานบ้านช่วยแม่อยู่อย่างแม่สามคนอยู่อย่างพอเพียง เช่น ปลูกผักเลี้ยงไก่ วัว ทำนาอยู่บ้านหลัง มีที่นาทำกิน และอยู่อย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย